นี่พี่น้องเพิ่นบินไม่จับเลยจ้ะอึ๊บนี่จ้ะหนึ่งตัวไปจ้ะเป็นฝูงเนาะมื้อนี้บอมเตะ โอ้ยแต่ต้นตับก่อน อ่าหนึ่งตัว อึ๊บบอมเตะก็ได้ตัวหนึ่งจ้ะ อืม สองตัวจ้ะ สองตัวเพิ่นกำลังกินใบไม้แซ่บๆอยู่พี่น้อง อึ๊บ
นี่ครับพี่น้องถุงแดกครับผม ถุงแดกห้องนี้เนาะ
จ้ะ
สามถุงรอครับพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายขึ้นหมูเนาะ
แม่นจ้ะ
มารวมกันพี่น้องเบิ่งครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาที่เข้ามารับชมคลิปช่องบอมเตบ้านทุ่งทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็พบกันในแรงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม มื้อนี้บอมเตกับสิพาพี่น้องมาแย่เมกินูนให้เราเนาะหนุ่มเนาะ
จ้า
ก็บ่ฮู้ว่าสิพาพี่น้องไปไสครับผมช่วงนี้กินูนออกแบบ พาออกหลายกินูนเนาะ
จ้า
อะ อาวุธเราก็เหมือนเดิมครับผม
อาวุธลับ
แม่น อาวุธไม่ลำเดียวครับผม
จ้ะ
เอาครับพี่น้องก็ไปลุ้นไปชมน้ำบอมเตแล้วครับว่าบอมเตโสกิมาแล้วด้วยครับมื้อนี้ ไปครับพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้ก็สิลงกันมื้อวันที่ยี่สิบสี่เนาะ
จ้า
ไปครับผมพี่น้อง
ซอยเลยบอมเตะ สามตัวน้องบอมเตะตัวนี้
แม่น อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮีย ลงใส่แล้ว
เดี๋ยวนี้
กำกำ
นี่
ลงใส่แล้วน้องเตะ
เดี๋ยวนะนี่นี่
มามามา
ตัวแรกแหกมัน ตัวแรกด้วยนะผมเนาะ
จ้า
กำลังเข้ามาในดอนครับผม
นี่จ้ะ
มันมีคนร้ายนะหนุ่มเนาะ
อืมคนร้ายคือเก่าเนาะบอมเตะ
นี่
เอ้า
เดี๋ยวหนุ่ม
นี่นี่นี่อึ๊บ
อืม
นี่
จับมาถึงสองเลยพี่น้อง
กำหมดเลยจ้ะ
แค่ไหนอีกตัวหนึ่งที่จังบอมเตะเห็น
มันหนีเราบอมเตะ โอ้ยเบิดแต่ตอน
นี่
ไหนสองตัวพี่น้องจ้ะ
ไปครับพี่น้องเองครับผม
ไปจ้าไปดูกันอีกจ้า
นี่น้อย
อืมใจตัวหนึ่งจ้า
ตัวนี้ผมที่ซื้อตัวนี้
นี่ โอ้ย เอาได้อยู่เหรอ โอ้ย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 
อ๋อ
ตกใส่แล้ว
เดี๋ยวเอาแม่
บ่แม่นบ่
เขาอยู่ นี่ตัวนี้
ใส่
นี่
อ่า ไปจ้าไปดูกันอีกจ้า
เรียบร้อย
หมานอีกแล้วจ้าหนึ่งตัว
โอ้ย
ได้บ่
กินแล้ว
อุ้ย
เห็นไหม
นี่ดินี่ดิคุบ คุบคุบ เฮ้ย
นี่ที่เนาะ อืมเกือบบ่ได้ครับผม
ไป ไปลุ้นกันอีกนะบอมเตะ
ไปครับผม
นี่หนึ่งตัวจ้า นี่จ้ะอุ้มยิบเลยจ้ะ เป็นอยู่ต่ำจ้ะ ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า ใส่แล้วผมเตะ
อืม
หนึ่งตัวจ้า
เดี๋ยวเราดูบ่
ลงบ่
น่ะตก
ลงบ่
ลงเนาะ
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า ผมเตะเป็นเห็นสามตัวเลยจ้า
เห็นตัวหนึ่ง
เฮ้ยตัวหนึ่ง
โอเค เรียบร้อยเห็นตัวหนึ่งหนู
เฮ้ย เฮ้ยสอยเลย อึ๊บอ่า
เรียบร้อย มีอีกบ่ อ่ะเบิดเลย
ไปดูกันอีกจ้า พี่น้องจ้าผมเตะเห็นอีกแล้วจ้า
โอ้
ลงบ่
ลงลง ยานตัวนั้นบินกับนั้นนะอยู่ติดกันกับผม โอ้ย ตัวที่สอง
เอาตัวนั้นก่อน
นี่
อ้าวตัวนี้คือคืออยากลงเทพกัดใบใหม่บ่บอมเตะ
น่าเรียบร้อย
ใส่อีกตัวหนึ่งโอ้ยเน้นดิ
ไป ลูก
สอยเลย
เรียบร้อย บนทั้งหมดข้างในสองตัว
โอ้ยเด้พี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็มาเนาะบอมเตะ
นี่ คนก็ร้ายคือเขากับผม
จ้า
ฮะ
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า
นี่
สอยเลยบอมเตะนี่จ้า
ต่ำๆเนาะ
หนึ่งตัว
แนมบ่เห็นกับผม นี่
จ้า
อ่ะเติมมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยเด่นเด่นบอมเตะนั่นนั่น
เนี่ย โอ้
นั่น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 
มันมีคนมาเขาบ่เนาะ
เพิ่นบินมาใหม่บ่
เห็นประจักษ์ คุณลูกผมตัวหนึ่ง
ใช่หรอ
ขึ้นสูงนะ นี่ เรียบร้อย
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า เจออีกแล้วจ้าหนึ่งตัว อุ้ย อึ๊บอืม อืมจ้ะ
ตัวหนึ่งบินตก
เฮ้
บินตกนี่ เห็นไหม
นี่ดูพี่น้อง หนึ่งตัวอึ๊บ อืมนี่จ้ะ สองตัวเลยจ้า ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า เจออีกแล้วจ้าหนึ่งตัว อึ๊บเพิ่งกำลังกินใบใหม่อยู่จ้า นี่ ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า นี่จ้ะบอมเตะเพิ่นเห็นสามตัวบ่บอมเตะ
สี่
สี่ตัวจ้ะพี่น้อง
ก็จะได้ยักตัว
โอ้ โอ้นี่สองตัวโอ้เนี่ยตัวหนึ่ง
ผมจะติดนี่ก่อนมันเป็น นี่อุ้ยมันนุ่มฟังมือกันมั้ย
บินไปใส่ละ โอ้ยบอมเตะเพิ่นเห็นอีกจ้ะห้าตัวเนาะ
เนี่ย
พูดพูดพูดบอมเตะพูด
มูบิน
เฮียงกันลองตอง
นี่
นั่นนั่นบอมเตะนั่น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 
รอบสองไปละ
นั่นนั่นน้องอุ้มเฮียงไฟใส่น่ะเห็นบ่
สูงสูงบ่ตัวนี้
มาสูง อ่า ลงแล้ว
ฮะ
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า
ไปก็
เจออีกแล้วจ้าหนึ่งตัว
โอ้ตัวนั้น มันจับอยู่ในไหวไหมเลย
ไป อุ้ยดินดิบินหนีบอมเตะ
ฮะ มันลงมาแล้ว
บินบิน
อ๋อเห็นแล้วนี่
ไปใส่เนาะ เอาเลยบอมเตะ
นี่
นี่
เรียบร้อย
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า เจเจออีกแล้วจ้าหนึ่งตัว
เรียบร้อย
น่าเรียบร้อย
ไปครับไปอีกครับผม
ไปลุ้นกันเรื่อยๆเนาะ
นี่เลย
นี่พี่น้องเพิ่นบินไม่จับเลยจ้ะอึ๊บ อืมจานหนึ่งตัว ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า นี่จ้าพี่น้อง มุนเตะให้อีกแล้วจ้านี่
อืม เอา
อุ้ย
อืม
อีกตัวนึง หย่องเบาด้วยพี่น้องตีแห้งไม่ได้ นี่จ้ะ อึ๊บ
นี่เอามันเป็นตัวนึง
ใส่ นี่จ้ะ
โอ้มันเป็น
ใส่ เอาถอยเลยว่าเตะ
เห็นบ่
เห็นอยู่ถอยเลย ลงบ่
ลงแล้ว
เรียบร้อยจ้ะไปจ้าไปดูกันอีกเนาะ พี่น้องพออีกแล้วจ้าเป็นฝูงเนาะมึงนี่บ่เตะ
อืม
เฮ้ยอยากตัวตั้มๆก่อน
เห็น
เรื่อยๆจ้าเว้ยบ่ทันลง
ลงแล้ว
ลงแล้ว ได้บ่มันเตะ ได้บ่ อ่าเรียบร้อยจ้า ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า พี่น้องจ้าผมจะไปเน้นสองโตจ้าโอ้เหี่ยงกันเลยบ่เตะ คอยเด้อ อืม เรียบร้อยจ้าไปจ้าไปดูกันอีกเนาะ เจออีกแล้วจ้าหนึ่งตัว
อืมตัวนึง
เขาแบบโอ้ยเดี๋ยวตัวนึง เอาเลยบอมเตะ
เรียบร้อย
ไปจ้าไปดูกันอีกจ้า ไปเลยบอมเตะ
นี่
เรียบร้อยจ้า ไปจ้าไปดูกันอีกจ้า เจออีกแล้วจ้าหนึ่งตัว
นี่นะผมตัวนึง
อุ๊บบอมเตะกระไดตัวหนึ่งจ้า อืม สองตัวจ้ะ ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า เอาเลยเอาเลยบอมเตะ เอามาลงอีก ลงแล้วจ้าไปจ้าไปลุ้นกันอีกเนาะ สารบอมเตะ จัดเลย
ตัวเดียวเนาะ
จ้ะอุ้ยไม่สั่นเด้อพี่น้อง
เรียบร้อย
ดี
สุดพอดี
ดีเยงเอา
ขึ้นค้อน
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า นี่จ้าพี่น้องสองตัว ฮึบ กำลังกินใบใหม่อยู่บอมเตะ
มันกำลังขึ้นมาพี่น้อง
นี่จ้ะ อุ้ยเกือบบิน ขออนุญาตเก็บจ้า ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า อีกหนึ่งตัวจ้ะ สวยเลย
ตก
อืมง่ายได้แฮะ
ตกมา
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า บินมาถึงจังหวะพอดีเนาะบอมเตะ
อืม
อีกแล้วจ้าหนึ่งตัว ไป
บินมาใส่ขนใช้ไฟเลยนี่
<laughs> ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า ใช่ละโอ้ยนี่
ถึง
เจออีกแล้วจ้าหนึ่งตัวไปใช่ละ
อุ้ย
อ้าว อ้าวเกิดบินบอมเตะ
ตัวนึง
อึ๊บ
อ่ะเงี้ยมันนี้
อุ้ยเด่นเด่นเด่น เด่นนั่นนั่น นั่นนั่นมองอุ้มยังไฟใส่นั่นบอมเตะ นั่นละ
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ตกใจ เอ้า อึ๊บ นั่นนั่นนั่น นี่จ้ะ สองตัวเพิ่งกำลังกินใบใหม่แซ่บๆอยู่พี่น้อง อึ๊บ นี่จ้ะ ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า เจออีกแล้วจ้าหนึ่งตัวหนึ่ง หนึ่งเหินกินนมูลเนาะบอมเตะ
แม่ ไม่นอนมอนจะไปยายกันเลยกันเลย
นี่ ล้างเป็นสีมนมนจ้ะ ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า ผมเตะเป็นหินสองตัวจ้าโอ้ยเด้ ลงไปอืมง่ายได้ให้พี่น้อง
นอนมูลเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า อืมบอมเตพอกินนอนมูนี่แล้วจ้า
เป็นที่นอนแดงเห็นมั้ย
โอ้นี่บ่
นี่
เฮ้ยจักตัวเห็นจักตัว
นี่ คนที่นอนมอง
โอ้ยดิ
นี่ตัวนึง
โอ้ ตัวนี้ ฝาดไปจักตัวบอมเต
หลายตัว โอ้ตัวนึงไหน
โอ้ยมันเป็นเจ็ดแปดตัวแล้วบ่
เรียบร้อย
ไปจ้าพี่น้องคอยเลยจ้าหนึ่งตัว นี่กินหนแดงไปบนเตะ
แม่น
อืมกินหนแดง ไปจ้าไปดูกันอีกจ้า โอ้พี่น้องสองตัวเลย เหี่ยงกันองซองอีกแล้ว
ตัวนี้ไม่เลย
ไปใส่ลงใส่
นี่นี่ เห็นไหม
นี่เด้จ้ะ นี่
เดินหน่อยเลย
นี่จ้ะ ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้าบอมเดียวเพิ่นเห็นสองตัวจ้า
โอ้ยตัวนี้
เฮ้ยตัวนึง
มันถึง
เพิ่งอยู่
เรียบร้อย
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า เจออีกแล้วจ้าหนึ่งตัว นี่จ้ะ ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า สองตัวจ้า ตัวนึง อ่า
โอ้ยตัวนึงตัวนึง
ไปตัวนึงโอ้ยนี่ตัวนึง
นี่มันก็มี
บินไปใส่
นี่พี่
เห็นบ่ ทันบ่
เฮ้ย บ่เห็นเลย
เพิ่นพางโตเร็วได้พี่น้อง
พางโตเขาไปไหนเลย
โอ้นี่เด้น้องอุ้มเห็นแล้วบ่มเต นี่
โอ้ย
ไงท้องปังงาง นี่จ้ะพี่น้อง ยึบ เดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะสองตัวไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า ใช่ละ โอ้ยกำลังจะบินเออนี่จ้ะหนึ่งตัวใส่บอมเตะที่ว่าเห็นขาตัว
เออตัวนึงตัวนึงเลย
ใส่
มันตามนะ
เฮ้ยนี่ดิ นี่พี่น้องจ้า สองตัวไปเลยสองตัวเลยจ้ะ ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า
นี่ครับผม
บอมเตะเพิ่นเห็นหาตัวจ้ะ โอ้ยสองตัวเหี่ยงกันลองสองเลยไม่ถึงบ่ ไปตัวนึง
นี่
โอ้ย ถึงบ่ ว้าวเรียบร้อยไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า
เฮ้ย นี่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 
ใช่ล่ะ พี่น้อง
จับขา
เจ้าหัวขาบงเตะนะบินมาใส่เลยเนาะบินใส่คนเลยเว้ย
แม่
ไปจ้าไปลุ้นกันอีก เราเป็นหินสามตัวจ้ามึงนี่
เออขึ้นมันสูงเนาะ นี่ ตรงหัวนี่ ไงจีโน่นี่เมื่อยเลยพี่น้องปวดขา
ปวดคอด้วยพี่น้อง
โอ้
โอ้บ่ถึง
สองตัว
โอ้ผมเตะบ่ถึงนี่จะไหน
เถอะ ไม่ได้หมายยาวมาเนาะ
นี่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 ใหม่คืนนี้บ่
ไม่ได้ มันเตะขึ้นมา
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้าอ๋อมึงดิ
นี่ครับอันนี้
ลงบ่
กบหน้าหมองเก่าก็มีที่เราเนาะ
นี่ ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า สองตัวจ้ามึงนี่ ฮะ ลูกใส่ เออนี่นี่มึงเตะ
ไปเห็นไหม
อึบ อึบ เพื่อละอึบ นี่จ้ะ หนึ่งตัวไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า อีกหนึ่งตัวจ้า อุ้ย ไม่ลูกใส่
จับใส่นี่ได้เสียง
เสียง ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้านี่จ้ะหนึ่งตัว ลงวะ
อ่ะ
เอ้า ลงใส่น้องบานนี่
ไม่ใช่เลยครับ ไม่ใช่
ไป
อ๋อผมจีเห็นนี่
ถึงบ่ เอ้า นี่เพีย
กินน้ำมันกันนะ
ไปจ้าไปดูกันอีกจ้า จะอีกแล้วจ้าหนึ่งตัว โอ้กินหนนมูลหน่อยบุ้งเตะ
นอน
เมน อืมจ้ะไปจ้าไปดูกันอีกจ้า พออีกแล้วจ้าสามตัวเพิ่นว่ะ ถึงบ่
เออหมดเลย
บ่ลงอีก
มันสองตัว
นี่สองตัวจ้ะ เจออีกแล้วจ้าหนึ่งตัวนี่ ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า เจออีกแล้วจ้าหนึ่งตัว อืมจ้ะไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า
พอ
นี่จ้ะสองตัวน้องบอมเตะ
นี่ นี่เหลี่ยมลงไปนะ
เล่มเอา คนก็ไล่คือเก่าจ้ะพี่น้อง
มองละตัวสองตัวมัน
จ้ะ ไปจ้ะไปลุ้นกันอีกจ้า นี่จ้ะหนึ่งตัว
ปล่อยอีกแล้ว มองละตัว
นี่นี่น้องโอ้ย คือสูงแค่
ตามเลย
มันเตะถึงอยู่บ่ ฮึบ ลงใส่ ได้ยินแต่เสียงเลย
นี่นี่มองติดตัวนี้
ใส่ อึบ เออ นี่จ้ะหนึ่งตัว นี่จ้ะหนึ่งตัว
ฮะ
อุ้ยเดี๋ยวผมเตะนี่นี่นี่
ได้ละ อ๋อ ไกล
นี่ซื้อหนาเลย อึบเรียบร้อยจ้า
เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะ
เมนจ้ะไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า อืมพออีกแล้วจ้าตัวนึง
อีกแล้ว หมุนละตัวสองตัว
นี่เดี๋ยวผมเตะนั่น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  นั่นนั่น
อืม
นั่นละ
อีกแล้ว ไป
ไปจ้าไปดูกันอีกจ้า อ๋อ
อืม
อันนี้ หนึ่งตัว สองตัวโอ้ยตัวโปรดเลยตัว เทิงอยู่บ่โอ้ย โอ้ย ลงใส่ เห็นบ่
นี่เป็นเสียงตก
ไปจ้ะไปดูกันอีกเนาะ พออีกแล้วจ้ะหนึ่งตัวเตะ อึ๊บ
ยังจำเลยนะ
นี่กำลังกินใบใหม่แซ่บๆกันนะ ไปจ้ะไปลุ้นกันอีกจ้า นี่มันเต้นลงอมเห็นแล้วนี่ อึ๊บ
อืม
อืม นี่จ้ะหนึ่งตัว
งามเลย
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า นี่พี่น้องพออีกแล้วจ้า โอ้ยเกือบบินหนีรุดมือน้องอุ้มพี่น้อง
อืม
นั่นละ
อ๋อ จะได้เปลี่ยนถุงแล้วนะนี่ นักนักไป โมเมนต์โมเมนต์มาลายดิพี่น้อง
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า
มันอยู่
ไปละ กำลังมาเนาะ
อืม
พอลอยอยู่ปะนี่
ประมาณร้อย รวมตัว
จะได้เปลี่ยนถุงแล้วจ้า
นี่ครับพี่น้องไปดูอีกครับ นี่ครับพี่น้องถุงแหลกครับผม ถุงแหลกของหอมนี้เนาะ
จ้า
ฮะ ไปเบิ่งถุงที่สองเลยครับว่าสิได้น้อยหรือหลายส่ำใดมื้อนี้ก็สิมาส่ำใดเนาะ ไปครับพี่น้อง
พออีกแล้วจ้าหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ย อ๋ออ๋อ อ๋อ
จับดาบบ่
เออจับดาบอมเตะพี่น้อง นี่
มุนหนอมเลย
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า นี่จ้าพออีกแล้วจ้าหนึ่งตัว
ตัวปุก ไปดูอีกครับ
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า พี่น้องจ้าเพิ่นกำลังมุดขี้ดินออกมาจ้า เบิ่งหัวเพิ่นมีแต่ขี้ดิน มาอุ้มยางมาพอพอดีจ้ะ ไปจ้าขออนุญาตเก็บก่อนจ้า เราไปลุ้นกันอีกเลยจ้า พออีกแล้วจ้า นี่ ใส่บอมเตะ
เห็นไหม
เห็นแล้วอ่ะ พาพี่น้องเขาไปเก็บ ตัวหนึ่งตัว อืมจ้ะ อึ๊บ อืม ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า ผมเตะพออีกแล้วจ้าสองตัว ไปตัวหนึ่ง
อืมสองตัวนี่บ่ ตัวละตัวสองตัวเนาะ
แม่นจ้ะเล่มๆแล้วเนาะ
เออ
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า ใส่บอมเตะ ถึงอยู่บ่
ถึง
หนึ่งตัว
โอ้กบใหญ่นี่เห็นตัวเดียวพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นก็ ย่างมาแน่เลยเนาะแถวนี้
อืม
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า พออีกแล้วจ้าหนึ่งตัวกำลังกินเป็นไหมแสบๆด้วยบอมเตะ นี่จ้ะ ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า โอ้พี่น้องหันมาอีกเทื่อสามตัวจ้ะ
นี่อันนี้ก็
อ๋อสี่ตัว
เห็นตัวนึง
เอ้าห้าตัว
เฮ้ยอ่ะ
บินนี่เลยบ่
นี่
นี่ทางนี้สามตัวเลย เหี่ยงกันลองซองพี่น้อง อ้าว ผมเตะมือเบาแห้งพี่น้องจ้ะ
นี่ตัวนึง
หกตัว สุดยอด
อ่ะ บอเดียวเนาะ
จน ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้าปล่อยอีกละจ้าหนึ่งตัว ตัวที่น้องอุ้มเนี่ยบ่เห็นเนาะบ่มเตะ
แม่น ฮะ ฮะ ไม่ใช่ล่ะ นี่เนาะ
ใช่ล่ะ
นี่นี่นี่
โอ้นั่นดิพอดีเลยพี่น้องจ้า ใช่ล่ะ
เป็นมา
อึ๊บ นี่
เป็นมาบินไม่ใช่นะ
บินมาใส่ไฟจ้ะเบิ่งดิล่ะหัวเพิ่นกำลังออกจากขี้ตมจ้ะ หัวเพิ่นมีแต่ขี้ตมจ้ะขี้ดินเต็มเลย ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้า เข้ามาเลยบอมเตะบอมเตะถึงอยู่ อึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบินซะเนาะ อึ๊บโอ้ยเกือบพี่น้อง นี
ส่องตัวเนาะ
จ้ะ สองตัวไปเลย
ทำทางนี้ ไปถึงบ่ตัว
ถึงบ่ โอ้ถึงเสยพี่น้อง นี่บอมเตะนี่นี่ นี่นี่ตัวนึง
ที่นอนมูล ฮะ
อุ้ย ลง
โน่นน่ะ
ลงไฟอีกอ่ะ
นี่นี่ จำเลย
อยู่เลย นั่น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 บอมเตะที่นอนมูลน่ะ อ้าว
บ่
โอ้นี่นี่นี่บินไปใส่อีก
อ๋อ
บินขึ้นเทิงเลยพี่น้อง
ตัวบินก็มี
ไปจ้ะไปลุ้นกันอีกจ้า
นะ
นี่พออีกแล้วจ้า หนึ่งตัว เอาสองตัวจ้ะพี่น้องจ้ะ
ตัวนึงข้างหลัง
ใส่ โอ้นี่ดิ สามตัวไปเลย
สามตัวต่ำๆเลยพี่น้อง ไปไปดูครับผม เฮ้ย จะหน่อยจะบัน
เมนจ้ะ
ไปไปดูนี้เบิ่งนี้เจ้าข้าวครับผม
จับเลยบอมเตะ
สองตัวเนาะ
ให้ตัวหนึ่งโอ้ยน้องอุ้มเนี่ยบ่เห็น
แต่ว่าบางทีจับถือกู
เสียแล้วมันบ่
อ่ะ
ไม่เสียแล้วบ่
พี่พี่พี่ อืม
อืมสองตัวจ้าจับเอาเลยจ้าตามๆเนาะ
นี่ครับผม เอาพี่น้องที่ได้ถ่ายพี่น้องเมืองซ้ำนี่แล้วครับผม เพราะว่าจังหน่อยก็จะได้กลับแล้วเนาะ
จ้า
แต่อีกจะข้าวครับผม ก็ไปถ่ายสรุปผลนำกันเลยครับพี่น้องไปครับผม เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดบ้านแล้วครับผม ก็มาสรุปผลงานนำกันเลยครับบัดนี้ มันนี้ได้สามถุงที่รอครับพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายขึ้นมาเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะ ที่รวมกันพี่น้องเบิ่งครับผม โอเคก็บ่ฮู้ว่าได้จักประมาณส่ำใดเนาะ
พี่น้องเพิ่นก็มาหลายเนาะ
แม่น
ฝนก็บ่ตกจ้ะ
ฝนบ่ตกครับผมที่มันบ่ค่อยออกเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่น้องก็หลายครับผมคน
หลายซุมื้อเนาะ
แม่นคนก็ไปไต่หลายคือกัน
มื้อแรกบ่ปานใด
มื้อแรก มื้อแรกคนบ่หลายเนาะก็เลยได้หลาย
แม่นจ้ะ มันสองมื้อมานี่หลายเนาะ
แม่น
ในแต่ที่โน่นก็อ้อมแอวกันอยู่เนาะ
คนเป็นสาวครับผม คนเดียว แต่ว่าก็มาคือเก่านั่นเนาะ
จ้า
นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ผลงานมื้อนี้เนาะ
จ้า
ประมาณ สามสี่ร้อยได้บ่น้อง
น้ำสี่ร้อยนี่แล้วเนาะ
ประมาณสามสี่ร้อยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
นะก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ เอาครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบอมเตกับน้องอุ้มด้วยครับผม ก็ไปลุ้นกันว่าคลิปหน้าบอมบอมเตกับน้องอุ้มสิพาพี่น้องไปไสครับผม ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหล้วครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า